คนงานนะครับมื้อนี้เด้อ กูมันปลานี่ครับเดี๋ยวอีกปลาหนึ่งอยู่ทางหน้าทางผมครับ
หัวดีครับแป้งก็ดี
ล่างไว้ก่อนตัว
ล่างเรื่อยอยู่ยามมันเหียน
ทีมเครื่องประเทศเครื่องประเทศดูแลเราคน
หัวดีบ่หัวดีบ่
บ่ดีท่อเจ้าดอก
ฮะ
บ่ดีท่อเจ้าดอก
โอ้ของผู้ใดล่ะ โอ้ มันผู้ใดคืองามคักแต่นี่พี่น้อง
มันมันเสียหมด
โอ้ยน้อพี่น้องคืองามเดี๋ยวมันผู้ใดเนาะ
เออมันเสียหมดมันเสียหมด
โอ้ยบ่ว่าล่ะพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักครับ มากู้มันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
หัวดีครับ
หัวกับพ่อเบิ่งพ่องานมันน้ำท่วมพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ แต่ละผู้นี่น่ะเป็นไงเสีย
โอ้ยเยอะ ฮ้อนอยู่ครับ
โอ้มื้อนี้ ทั้งไงทั้งเงาวนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ปุ๋ยหยังบอกเพิ่นน้ำแน่
ขึงขังขึงขังเด้อขึงขังเด้อถ่ายเอาเด้อตอนนี้ โอ้โหฟังมันกับมาเลยพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โฆษณาให้กูให้แน่ว่ามันโสด
สวดบ่
เรื่องก็ต้องว่า
ทั้งปูทั้งกูเด้อพี่น้องเด้อ
ลงฟันถึงมือเจ้าของด้วย
บ่แล้วมือจับอยู่ไกลๆ
ในเฮ็ดจ้อยๆมันมันมาเป็นแนวสิว่า เออใส่ต้นทวนนี่เนาะ สาวกาลเกตจ้า
เดี๋ยวออกยูทูบฟันมือเจ้าของเลยติ
มีหมดกับพี่เลี้ยงแล้ว
เออ
พอ
ป้าดแมงวันแม่
มีหยังกินแน่แม่บ้าน
หลายหลายอย่างอยู่
โอ้
อะไรขี่นกขี่หยังก็มีหมดเนี่ย
ตำฮุงก็มีเด้อพี่
กำลังสิเจ้า
หนึ่งปลาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเดือดเนี่ยคนดังในตำขโมยนั่งทับก่อน ทับไปพี่เดี๋ยวนี้ย่านั่งอ่ะ
เอาน้องแมวมาทำไมน้องแมวอ่ะ
บินตั้มก็จะแม่นหลายเว้ย
ตำฮุงก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแซ่บตำหุง
ของผม
แต่พอลูกได้ท้องหมดละ
โอ้ครับ
เอาไปนั่งนี่
ขอน้ำมีเกียรติไม่อีกไม่ลูก
เอาตรงกลางก็มีคนมานั่งนี่
ลูกกินลูกกินเอามา
เดี๋ยวดิว่าหากัน
เจ้าเด็กเจ้าก็
เอา ก้อยท่านนี่เบิดละเฮ้ยก้อยท่านนี่แม่
เบิดแล้ว
พอแล้วซื้อมาหน่อยคนละวะนี่เนาะ
มา
แต่แม่นเพิ่นแครก
ผมผมใส่ที่แมวมันบอก
ไข่เค็ม
โอเคบอกว่าให้
เอาในตำหุงไปทางนี้
แม่นง่ายเนี่ย
มันได้กินโดนมันได้ไปกินยา
เพื่อนก็สิหิวมาตลอดเนาะ
กินอยู่ครับ
บ่ได้หอดตำปลา
บอกว่าอยู่
ใครไม่ได้เกียรติกินปลาเนี่ย
ผ่านก้อนกันมาได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่มาจากไหนผู้ทางงานมามาทีเดียว
นี่หวดพักหยังอ่ะน่ะ
เม็ก
พักมีก็มีเด้อ
ปลอดสารพิษเนี่ย
บ่น้ำปลาเลยนะครับผัก
น้ำปลานี่ข้าวปลาข้าวปลาเออนั่นดีขวดที่เพีย
ไอ้บ่เอา
กินด้วยพักกันกินเลยครับ
ไปทางฝุ่นเรา
เอาเดี๋ยวเอาคนไหนหุ่นหุ่นก็ทอดให้กันนะ
อ้าวเงียบเข้าไปไม่ควร
แฟนผมดีใจแล้วว่าได้มันเต็มรถนั่นน่ะ
เออคืออยู่
ได้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้อ
ตะเลิดป้า
ว่าไงเอ้ยแต่ปูพุ่น
อิ๋วกินเนี่ยว่าละอิ๋วมีแต่เนี่ยเด้อไม่ได้เกียรติกับเศร้ากินหั่นนี่
ผลงานพี่น้องเอ้ยเสียบ่เสียบกับเบิ่งเอาเลยครับนี่คือผลงานนะครับเด้อ
ต้องจะตัด
มือเบาแดก
เออ
ปึ๊บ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 ท่านไหนบ่ให้ทายเด้อครับกำลังโคุยกันอยู่ปั๊บขามขอขามโฆษณาจังเลยท่านนี่ครับโอ้เกี่ยงตับเด้อพี่น้องเด้อ แสดงว่าเสียบ
ตัดกินได้หลายว่าทายกัน
แสดงว่าเสียบเนาะพี่น้องเนาะโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นมาซอยอั่น กูมันซอยเด้อพี่น้องเด้อ